สวัสดีครับผมผมกบนาครับ มื้อนี้ครับ ผมได้คุยกับพี่สาว ก็ พลาดนะครับเนาะถือว่าพลาด ยายทวดครับแกมาบอกเลขเนาะห้าแปดสี่ครับแต่เลขมันออกห้าสี่สี่ แต่ออกห้าแปดสี่ครับผมคิดว่าคนทั้งประเทศน่าจะได้ จับเงินก่อนปีใหม่ แต่เลขมันไม่ออกครับมาออกห้าสี่สี่ใช่เลยทั้งนั้นที่ว่าแต่ละคนครับฝันได้ห้าแปดสี่ทุกคนเลย งวดนี้ครับพี่สาวแกก็ฝันเห็นยายทวดอีกแล้วครับ มาฝันบอกว่าประมาณว่า ซื้อโลงอ่ะให้กูแน่ ซื้อโลงให้กูแน่ มาบอกว่าให้ซื้อโลงแล้วก็ให้เอาโลงเนี่ยไปถวาย แล้วก็เฮ็ดบุญให้กูแน่ประมาณนั้นครับแต่เรื่องจริงเนี่ยคือหลายๆคนก็เฮ็ดบุญให้ให้เล่าเลยครับแต่ในความฝันคือแปลกครับแต่งวดนี้คือ แกบอกว่าแกอยากให้ซื้อโลงไปถวายให้แน่สิได้อานิสงส์เพิ่นว่าประมาณนั้นครับ ซื้อโลงให้แน่เพิ่นว่า ซื้อโลงให้กูแน่ แต่ เลขครับ ผมมั่นใจมากนะอันนี้ข้อข้อมูลซื้อผมนะเลขเนี่ยมันอาจจะอยู่ในโลงก็ได้ เพราะว่าพี่สาวแกบอกว่าแกในความฝันนี่คือแกไปซื้อโลง คือมีพระ มีพระครับ คือแกไปวัดเพื่อที่จะไปบูชาโลงศพ แต่พระในวัด ไม่ให้บูชา แต่บอกว่า ให้เอาโลงเนี่ย ไปเลย หูว่า หูว่าพี่สาวเนี่ยจะเอาโลงไปทำไม จู่ๆครับพระก็หูว่าพี่สาวเนี่ยจะเอาโลงไปทำบุญ เพื่อที่จะเอา ไปถวายให้วัดใดวัดหนึ่งแล้วก็จะได้อานิสงส์แล้วก็ไปให้ยาย แต่ว่าพระครับ รู้ได้ยังไงก็ไม่รู้แต่จู่ๆบอกว่าในความฝันว่าเอาไปเลยโยม เอาไปให้ยายโยมเด้อว่าซั่น ยายโยมสิได้บุญ ประมาณนี้ครับ แล้วก็นำโลงครับสองโลงครับ กลับไป บ่ฮู้ว่าใส่รถหยังครับบ่ฮู้เอามาได้จังได แต่ที่แน่ พี่สาวเขาบอกว่านำโลงสองโลงครับไปถวายให้กับวัดป่าทั้งสองโลง แต่ว่าในโลงครับ ข้างๆโลงน่ะมันเขียนตัวเลขไว้มันเขียนตัวเลขไว้สองตัวตัวเลขนี่คือมันใกล้เคียงกันครับ โลงแรกน่ะมันจะเขียนคำว่า หกเก้าศูนย์ อีกโลงหนึ่งคือหกเก้าหนึ่ง มันจะเขียนแบบนี้ครับทั้งสองทั้งสองโลง หกเก้าศูนย์กับหกเก้าหนึ่ง แต่ว่าพระในความฝันครับเพิ่นบอกว่า เอาไปเลยโยมบ่ต้องซื้อ บ่ต้องบูชา เอาไปถวายให้ยายโยมเลยยายโยมสิได้บุญ แต่ว่าตัวเลขมันติดข้างโลงครับคือหกเก้าศูนย์กับหกเก้าหนึ่งนี่แหละคือเป็นเลขปริศนา แต่ว่ายายเข้าเข้าฝันน่ะบอกว่าซื้อโลงให้กูแน่ แล้วก็พี่สาวครับ ก็ไปครับในความฝันไปวัดแห่งหนึ่งแล้วก็ไปเจอพระ จู่ๆพระพระก็ทักว่า เมาโลงบ่โยม บ่ต้องซื้อบ่ต้องบูชาเอาไปเลยว่าซั่น ไปถวายให้ไผก็ได้ ให้วัดใดก็ได้ ยายโยมสิได้บุญ มันแปลกตรงนี้แหละครับ พี่สาวก็ยังตกใจเลยในความฝันว่า ฮู้ได้จังไดว่าข่อยสิมาเอาโลงไปถวายวัดถวายนู่นให้ให้ยาย เขาฮู้ได้จังไดน้อว่าซั่น แต่เอาไปถวายในความฝันครับเอาไปถวายให้วัดป่าแค่สองโลงครับเป็นโลงสีทองนี่แหละ หรือว่าเลขจะมาในโลงนี่บ่ครับ แต่ยายไม่ได้บอกเลขนะงวดนี้คือยายบอกว่า ซื้อโลงให้กูแน่ว่าซั่น หรือว่าเราอยากได้บุญบ่ครับหรือว่าสิเอา เอาไปให้ไผน้อแต่ในความฝันครับพี่สาวแกบอกว่า ตอนที่นำโลงไปถวายให้ให้วัดวัดป่าแห่งแห่งหนึ่งครับในความฝันนะครับ มันจะมีงานศพครับตั้งอยู่แล้วก็งานศพนั้นครับไม่มีโลงศพใส่ แล้วก็ พี่สาวก็นำโลงศพครับถวายให้วัดวัดก็เอาโลงศพนั้นครับไปใส่ศพที่ว่ากำลังนอนที่ว่าเขากำลังทำพิธีอยู่ครับ แปลกแห้งครับ มัน มันแบบมัน balance กันเลยใช่ไหมครับ balance กันเลย พี่สาวก็ยังงงอยู่ครับว่า ฝันแปลกๆแต่งวดนี้ฝันว่ายายบ่ได้บอกเลขใดแค่บอกว่าซื้อโลงให้กูแน่ว่าซั่น ถวายโลงให้กูแน่ประมาณนั้นครับ แต่ในความฝันน่ะพี่สาวบอกว่าเอาโลงมาถวายวัดป่าเนี่ยก็เอ่ยชื่อยายก็บอกว่าขอมอบ ถวายโลงนี่ให้วัดนี้นี่เด้ออานิสงส์ผลบุญนี่ไปให้กับยายทวดยายเฒ่าเด้อประมาณนั้นครับนี่คือ ในความฝัน ฝันบ่ยากหรอกฝันสั้นๆครับฝันสั้นๆฝันสั้นๆแล้วก็มันก็วนเวียนอยู่สิครับแต่ว่าผมบอกอาจจะบอกวกไปวนมาครับหลายๆคนอาจจะ ฟังแล้วเออแมนอยู่บอกวกไปวนมาแหละแมนครับกว่าจะจบได้ครับ บางคนครับบอกความฝันแค่หนึ่งนาทีก็จบนะแต่ว่าผมเนี่ยนอกจากจะฟังหนึ่งนาทีแล้วผมจะทำยังไงครับให้หนึ่งนาทีกลายเป็นกลายเป็นจนจบได้ครับ บางทีมันก็ คิดแล้วคิดอีกครับโอ้ยเนาะ แต่ความฝันของแต่ละคนครับแต่ถ้าให้เขาพูดยาวๆเนี่ยเขาก็เว้าได้นะครับ เพราะว่าความฝันของบางคนครับฝันยาวๆครับแต่ว่าบัดพ่อสิมาบอกครับ บอกสั้นๆครับจุดพุดก็ประมาณนั้นครับ ตัวเลขครับเนาะก็คือ ยายทวดครับมาเข้าฝันน่าจะเลขน่าจะอยู่ในโลงครับก็คือหกเก้าศูนย์กับหกเก้าหนึ่งนี่แหละถ้าไม่หางใดหางหนึ่งครับก็อย่าลืมไปตัดเล่น แต่พี่สาวครับแกบอกว่างวดนี้แกก็จะยังตามนะครับห้าแปดสี่นี่ เพราะว่าแกก็เจ็บเยอะครับเมื่องวดเมื่อกี้ครับห้าแปดสี่ งวดเมื่อกี้ครับแกว่าแกก็ฝันว่ายายยายเฒ่าครับมาบอกห้าแปดสี่ มันบ่ออกดอกมันสิออก เจ็ดหกสี่ประมาณนั้นครับแต่แกก็ยังยังจะตามนะครับคือห้าแปดสี่เนี่ยลองมึงครับเผื่อมันจะมาหางใดหางหนึ่งก็อย่าลืมไปตัดเล่นบ้างครับ เลขทุกตัวครับมันก็จะมีที่ไปที่มาครับบางคนครับอาจจะไม่ได้ฟังความฝันเนาะ ผมเชื่อครับ มีสักร้อยคนครับฟังความฝันจบเนี่ยอาจจะมีเกินครึ่งหรือว่าอาจจะไม่มีแต่ก็ยังยังดีครับยังมีครับเพราะว่าอย่างหนึ่งครับผมกับผมก็ แมนอยู่ครับว่าบางคนก็อาจจะไม่ชอบลักษณะการเอามาเล่า <laughs> เอามาบอกเอามาเล่าสิครับแต่ก็ อยากให้ฟังที่ไปที่มาครับ ถึงผมจะเล่าเล่าความฝันไม่เก่งเนาะถึงว่าผมจะไม่ได้ฝันเองครับแต่ว่าผมบอกฝันเนี่ยมามาน่าจะเป็นพันๆฝันละล่ะ <coughs> เรื่องจริงครับ ทั้งปีที่ผ่านมาครับ ผมน่าจะเล่าฝันเกือบพันฝันนะของแต่ละคนครับ บางเทื่อกับจนเบอร์ครับบอกร้ายจนคอแห้งครับ บางเทื่อกับบ่ฮู้นะครับว่าฝันไผเป็นฝันไผบางเทื่อก็ลืมครับว่าผู้นั้นซื้อนั่นซื้อนี่ครับแต่หากว่าบ่จดไว้ครับจนลืม แต่มันยากนะครับ กว่าที่เราจะบอกฝันของคนหนึ่งเนี่ย จนจบได้ ไม่ใช่ว่าจนจบ คือแต่ละคนครับเป็นฝันฝันสั้นๆ แต่ว่าผมเนี่ยจะต้องเอาฝันหนึ่งครับ มาเล่าจนจนจบจนครบเวลานะก็จะบอกไปบอกมาครับบอกไปบอกมาก็บอกเป็นเรื่อยจิปาถาครับนะก็อยากแบ่งปันครับ ผมอยากให้ทุกคนแบบฟังที่ไปที่มาของตัวเลขบ้างสิครับกับบางเทื่อก็บางคนก็อาจจะรีครับบ่มีเวลานะครับ ผมเข้าใจครับ อาจจะขายของ อาจจะขับรถ เออข้าแต่บางเทื่อก็บ่ได้ฟังนะครับ ผมก็เข้าใจ แต่บางเทื่อก็รีมาเบิ่งแล้วปั๊บเห็นตัวเลขหลายสิครับ เออ คือว่าเม็ดเดียวตัวเดียวเนาะคือเลขหลายแถประมาณนั้นครับบางเทื่อก็อาจจะไม่ได้ฟังความฝัน แต่อย่างน้อยอย่างดีครับที่ได้เข้ามา ยังเข้ามาเบิงยังเข้ามาชม ยังเข้ามาแคปไว้ก็อย่างน้อยก็ยังเห็นผ่านหูผ่านตา ก็ยังดีครับ บางคนไม่เห็นเลยครับ ไม่เห็นเลย เห็นยำหลังเลขออกจังซี่นะด่าตะพือตะพือเลยว่าบักนี่บักนั้นมันเอาเลขไผนอมาบอกนอสินะครับแม่นหลังจากเลขออกประมาณนะครับ ผมก็ไม่ว่าครับ แต่อย่างน้อยก็ยังมีคนเห็น ผมก็ดีใจด้วยครับนะครับนอกจากนั้นก็มีคนว่าเออเคยเห็นแล้วเคยเคยดูอยู่อย่างน้อยก็ผ่านหูผ่านตา ก็ขอบคุณครับที่ว่ามารับชม แต่ใจนั่นแหละครับ อยากให้ทุกคนได้ถูกเลข อยากให้ทุกคนได้ถูกลอตเตอรี่ครับเรามึงครับ สิบเจ็ด มกราคม หกเจ็ด ครับ ความฝันอาจจะมาให้โชคก็ได้ ขอบคุณหลาย สวัสดีครับผม